เรื่องย่อ Forever You เพราะรักนำทาง EP ที่ 11 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2567 เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 มัมหมีเตรียมจิกหมอน แม็กกี้เผยความในใจต่อหน้าบาส นอตรับบทโดยบาส หัสณัฐ ได้รู้เรื่องจากจ๊ะจ๋าแฟนเก่าว่าหลังจากที่มีเรื่องกับเทมที่ร้านเหล้าในวันนั้น อีกฝ่ายก็ลาออกจากมหาวิทยาลัยไปในทันที ด้วยความสงสัย นอตจึงได้มาถามเหตุการณ์หลังจากนั้นกับไทเกอร์ รับบทโดยพาย ศรัณวุฒิ เพื่อนสนิท จนได้รู้ว่าโจฮันซึ่งรับบทโดยแม็กกี้ รัชตะ เป็นคนจัดการเคลียร์ให้ทั้งหมด นอตมีความรู้สึกที่ดีกับโจฮันเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว และนอตก็ได้ไปทำงานที่ร้านบาร์โดยที่เดย์รับบทโดยต้น ศรัณย์ วางแผนกับพวกทำเรื่องไม่ดี ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายขึ้น โจฮันกับลูกน้องก็มาช่วยไว้ได้ทันเวลา นอตฟื้นขึ้นมาก็รู้ว่าโจฮันโกรธมากที่ไม่ฟังคำเตือน และแอบไปทำงานที่ร้านบาร์จนเป็นเรื่อง นอตพยายามขอโทษ พร้อมถามเรื่องที่โจฮันทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อตน โจฮันบอกทำเพราะชอบนอตติดตามรับชม Forever You เพราะรักนำทาง EP ที่ 11 ได้ ในวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และสามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่ VTV ในเวลา 21:30 น.